เอาว่าผลกระทบถ้าโดน
ถ้าโดน
คือคือเมื่อกี้จริงๆบนบนห้องผมได้เรียนไปแล้วเนาะว่าจริงๆกระบวนการกฎหมายอ่ะมันมันคงมาไม่ถึงตรงนี้ แต่ก็ทราบดีว่ามีคำถามจากพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านว่าแล้วถ้าโดน โดนถึงไหนกับถ้าโดนแล้วจะทำอย่างไรนะครับคือถ้าเราดูประเด็นแรกก่อน ถ้าเราไปดูตามแนวเขตที่การรถไฟ อ้างว่ามีซึ่งซึ่งเมื่อกี้บนห้องก็คุยไปแล้วว่ามันเพิ่งจัดทำในปี สามสิบเก้า ซึ่งมันก็ต้องยังต้องไปลงสเกลอีกว่าสุดท้ายแล้วจริงๆเนี่ยไอ้ขอบที่โดนเนี่ยมันโดนตรงไหนนะครับแต่ถ้าเราดูจากรูปท่ารูปถ่ายทางอากาศที่มีเนี่ยมันก็คือโดนบริเวณโค้ง สิบสอง โค้ง สิบเอ็ด ไล่ไป ซึ่งตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยข้างหลังที่มองเห็นก็คือโค้ง สิบเอ็ด นะครับถ้าหันไปก็จะเห็นว่าทางฝั่งมือผมเนี่ยมันเป็นโค้งเข้ามานะครับก็คือเนี่ยในแนว track ทั้งหมดที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้รวมไปถึงตรงกลางโค้งเนี่ยก็จะโดน แต่ว่าบริเวณนี้จริงๆเนี่ยเราจะเห็นว่าทางฝั่งฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ยมันก็เป็นที่สนามซึ่งจริงมันไม่ใช่ส่วนของ track นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดสมมติมันโดนจริงๆอาจจะไม่ว่าด้วยเหตุผลกลใดก็ตามมันโดนจริงๆเนี่ยทางฝั่งเนี้ยเราก็ต้องขยับตัว track ออกไป นะครับซึ่งแน่นอนในกระบวนการมันก็ต้องยื่น homologate ใหม่ในยื่นในการปรับ layout ระยะทางอาจจะมีการสั้นลงนะครับจาก สี่จุดห้า อาจจะเหลือ สี่จุดสาม สี่จุดสี่ หรืออะไรก็แล้วแต่ก็เป็นเรื่องกระบวนการที่ต้องปรับ layout แล้วก็ขอยื่น homologate ต่อไปนะครับซึ่งส่วนที่โดนเนี่ยถ้าเราพูดถึงฝั่งโค้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรืออะไรก็แล้วแต่จริงๆโซนนั้นเนี่ยไม่มีตรงไหนโดนนะครับส่วนที่เป็น grandstand ทั้งหมดส่วนที่เป็น paddock ทั้งหมดเนี่ยตรงนั้นเนี่ยไม่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นข้อพิพาทหลักๆยังมั่นใจก็อย่างที่เรียนว่าตอนนี้ที่เราพูดถึงเนี่ยจริงๆวันนี้ก็ตอนที่ผมแถลงข่าวไปเนี่ยก็พูดแล้วนะครับว่าว่า ข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นยังไงเราแค่อยากจะนำข้อเท็จจริงมามาฝากให้ประชาชนได้ฟังมานำเรียนพี่ๆสื่อมวลชนได้ฟังสุดท้ายวันนี้ก็เริ่มเห็นข่าวออกก็คอมเมนต์ที่มีก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับก็ไม่ได้แตกต่างอะไรก็ทุกคนก็ยังมองว่าเราเนี่ย ยึดที่หลวงทุกคนก็บอกว่าคืนไปซะก็หมดเรื่องเช่าซะก็หมดเรื่องก็จริงๆก็พูดหลายครั้งก็คงต้องพูดอีกรอบครับว่าวันนี้สิ่งที่ศาลฎีกาตัดสินเนี่ยมันมีผลต่อสามสิบห้าแปลงมันไม่รวมตรงที่ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับมันไม่รวมที่สนามช้าง International Circuit มันไม่รวมสนามฟุตบอลและไม่รวมที่ของประชาชนอีกเก้าร้อยเก้าสิบห้ารายมันมีผลแค่แปลงเหล่านั้นนะครับสองก็คือว่าเมื่อรถไฟ นะครับไปฟ้องศาลปกครองศาลปกครองก็มีคำสั่งให้ไต่สวนว่าข้อเท็จจริงข้อพิพาทเนี่ยเป็นยังไงซึ่งคณะกรรมการที่ไต่สวนเนี่ยเขาก็สรุปออกมาแล้วว่าที่ดินตรงนี้ที่มีข้อพิพาทเนี่ย ยังเป็นของประชาชนนะครับก็คือไม่เพิกถอนโฉนดก็เรื่องจริงมันสรุปอย่างนี้ครับแต่ว่าจริงๆวันที่วันที่เราจะจะแถลงข่าววันนี้พวกเราก็เตรียมใจนะครับเราก็เตรียมใจมาแล้วส่วนหนึ่งว่ายังไงสังคมก็คงยังเชื่อแบบเดิมนะครับแต่ก็ผมเชื่อว่าสักร้อยคนฟังพวกเราสักห้าคนสิบคนก็ยังดี ในอนาคตข้างหน้าเรื่องนี้ผ่านไปสามปีห้าปีมีคำพิพากษาทุกคนกลับมาย้อนก็หวังว่าจะเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่เราพยายามพูดเนี่ย ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงวันนี้เรา เราคิดว่าเราจะเจอนะครับเราไม่ได้แปลกใจอยู่แล้วกับการที่เราออกมาอธิบายแล้วสื่อสังคมต่างๆเนี่ยก็ยังด่าทอว่าเราต่างๆนานาก็สุดท้ายก็ต้องฝากพี่ๆสื่อมวลชนแหละครับที่จะช่วยอธิบายแล้วก็หวังว่าจะมีใครได้ยินสักทีเรื่องนี้นะครับ ในส่วนของสนามหรือเอาเอาว่านะตั้งแต่วันนี้นะครับมันยังไม่มีเรื่องการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังไม่มีอยู่แล้วว่าเราจะต้องเปลี่ยนตารางการแข่งขันหรือเราต้องยกเลิกรายการใดๆณวันนี้มันยังไม่มีนะครับ มันทำอะไรไม่ได้ครับก็อย่างที่เรียนว่าเราได้แต่พูดในสิ่งที่มันเป็นข้อเท็จจริงแต่ว่าถ้าเขาจะไม่เชื่อผมก็เราก็เชื่อว่าเราก็ทำสุดความสามารถนะครับข้อมูลที่ทางฝ่ายกฎหมายทางทนายได้อธิบายเมื่อเช้าเนี่ยเป็นเวลาชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับผมพยายามล่อย่อสรุปให้มันเป็นสามหัวข้อสรุปง่ายๆแต่ก็ ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับถ้ามีโอกาสได้พูดก็จะพูดแบบเดิมยืนยันแบบเดิมเพราะมันคือข้อเท็จจริงนะครับคงไม่ได้ตั้งรับหรือโต้กลับอะครับเพราะว่าจริงๆคำสั่งที่ที่มีข้อสั่งการของท่านรัฐมนตรีไปว่าให้เพิกถอนโฉนดเนี่ยประเด็นนั้นมันก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับและในกระบวนการทางกฎหมายจริงๆถ้ามีการเพิกถอนโฉนดเนี่ยผมในฐานะของเอกชนที่ได้มาซึ่งที่ดินอย่างถูกต้องซื้อมาในปีห้าหกซื้อที่ที่เป็นโฉนดอยู่แล้วเราก็คงต้องยื่นศาลนะครับเพื่อขอคัดค้านเพื่อร้องศาลปกครองให้คุ้มครองมีคำสั่งคุ้มครองว่าสิ่งที่เราได้มาเนี่ยมันชอบด้วยกฎหมายนะครับเราไม่ได้ไปลุกที่อย่างที่มีข้อกล่าวหานะครับภาพลักษณ์มันเสียหายอยู่แล้วครับก็จริงๆผมเชื่อว่าถ้าในในสื่อมอเตอร์สปอร์ตเนี่ย คงพอมีคนจะฟังเราบ้างแต่ถ้าเอาว่าสื่อวงกว้างเนี่ยทั่วไปเขาก็เชื่อไปแล้วว่าสนามช้างเนี่ยลุกที่นะครับในชื่อเสียงมันคงมันคงทำได้ดีที่สุดก็คือเรื่องของการมาอธิบายนะครับแต่ว่าสังคมจะรับฟังหรือเปล่าอันนี้ก็ก็สุดสุดแท้นะครับสังคมส่วนในเรื่องของสนามช้างที่เราจะดำเนินการได้เป็นลักษณะที่มีข้อชัดเจนเนี่ยก็คือถ้าเกิดสิ่งที่ทางรัฐบาลพูดว่าเราลุกที่โฉนดเราได้มาโดยไม่ชอบเราบุกรุกต่างๆเนี่ยแล้วมันทำให้เกิดความกังวลสปอนเซอร์มีการถอนหรือว่าส่งผลกระทบใดๆต่อรายได้อันนั้นเราก็คงต้องขอใช้สิทธิ์นะครับในการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายถ้าเกิดมันมีประเด็นนั้นเกิดขึ้นนะครับ เอ่อต้องอย่างที่เรียนว่าจริงๆเรื่องการต่อสัญญามันเป็นเรื่องของของรัฐบาลนะครับก็สนามเนี่ยซื้อมาในปีเอ่อเราซื้อที่ดินมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สัญญา MotoGP ตอนที่เราจัด ในครั้งแรก มันก็มีเรื่องเขากระโดงมาอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมก็ยังไม่เห็นเหตุผลว่าแล้วทำไมตอนที่เราจะไปจัดสัญญาในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถ้าจะมีเนี่ย เรื่องนี้มันถึงจะเป็น factor ในการที่จะพิจารณาว่ามีหรือไม่มีเพราะในขณะที่เรามีสัญญาที่หนึ่งจนถึงสัญญาที่สองเนี่ยเราก็ยังอยู่ที่เดิม เราไม่ได้ย้ายไปที่ไหนนะครับในการจะจัด MotoGP นะครับมันเป็นเรื่องเดิมที่อยู่ๆมาวันดีคืนดีในวันที่มันมีประเด็นร้อนทางการเมืองอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็ถูกยกขึ้นมานะครับเราเชื่ออย่างนั้น ลอน่าเคยถามเราเรื่องนี้ตั้งแต่มีมีข่าวเมื่อหลายปีที่แล้วครับเราก็อธิบายตามข้อเท็จจริงไปว่าคำพิพากษา ต่างๆนานาที่ผมได้พูดไปเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับที่แปลงนี้นะครับดอนน่าก็จบเขาก็ไม่ได้ถามอะไรซ้ำผมคิดว่าฝั่งดอนน่าเองก็จนกว่าจะมีการเพิกถอนโฉนดหรือมีคำสั่งศาลจริงๆว่าที่ผืนนี้เนี่ยตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยใช้ไม่ได้ผมคิดว่าวันนั้นมากกว่ามันถึงจะเข้าสู่กระบวนการว่าจะทำยังไงนะครับเพราะว่าคือคือผมคิดว่าการจัดการแข่งขันเนี่ย มันพิจารณาไม่ได้ยากคุณมีสนามหรือเปล่า คุณมีสนามคุณก็เซ็นสัญญาได้แล้วคุณก็จัด นะครับก็คงไม่ได้ซับซ้อนอะไรตรงนั้นครับ เดินหน้าตามปฏิทินครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะไรยกเลิก ไปจนถึงเรื่อยๆปกติสนามช้างเนี่ยเรา plan event อย่างปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรา plan กิจกรรมจบแล้วจนถึงธันวานะครับก็หลังจากทุกปีพอพอเริ่มมีปฏิทินของปีหน้าลงจบเอเชียโลกต่างๆเนี่ยก็จะมีรายการไทยแล้วก็จะเปิดให้เอกชนประชาชนใครที่อยากเช่าใช้ก็เช่าส่วนที่เหลือเราก็จะเปิดเป็น track day ให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาขับรถขับมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะครับ ครับได้ได้ได้วิ่งแน่นอนครับยิ่งยิ่งมาราธอนเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าในพื้นที่ที่วิ่งเนี่ยเราใช้จุดสตาร์ทคือที่ช้างเซอร์กิต นะครับแต่ว่าสมมติเราใช้คำว่าท่าเหมือนเดิมอ่ะถ้าสมมติตรงนี้ตรงที่เรายืนอยู่อยู่ๆจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแล้วบอกว่าใช้ไม่ได้เราก็ยังสตาร์ทที่เดิมได้เพียงแค่เราเปลี่ยนเส้นทางการวิ่งนะครับผมไม่คิดว่าการรถไฟจะยึดถนนหลวง ที่เส้นทางวิ่งผ่านผมไม่คิดว่าการรถไฟจะไปยึดห้วยจระเข้มากหรืออะไรต่างๆได้นะครับก็ก็ถนนหลวงมันก็อยู่ในบริเวณพื้นที่ที่มีข้อพิพาทนะครับแล้วมันก็มีพรดเวนคืนของทางหลวงซึ่งจริงๆวันนั้นเองรถไฟก็ไม่ได้คัดค้านก็ยังไม่ทราบว่าด้วยเหตุผลกลใดเส้นทางวิ่งมาราธอนเนี่ย มันจะถูกยึดไปทั้งเส้น นะครับเพราะฉะนั้นมาราธอนเรายืนยันว่าจัดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับ ในระดับ World Series จริงๆมันมันมันต้องกลับไปดูว่าอีเวนต์ระดับไหนที่เราจัดไหวนะครับอย่างสเกลระดับ MotoGP หรือหรืออะไรก็ตามเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยเอกชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับรัฐบาลกลางเป็นเจ้าของรัฐบาลท้องถิ่นพื้นที่ต่างๆเนี่ยหน่วยงานเขาเป็นเจ้าของถ้าระดับ MotoGP เราเรา ทางภาครัฐไม่ได้สนับสนุนต่อเราก็คงต้องหาอีเวนท์ที่ที่มันเป็นสเกลใหญ่แล้วก็จะพัฒนาวงการมอเตอร์สปอร์ตไปได้แต่แน่นอนว่าในในสายสองล้อเนี่ยสุดของเรามันก็คงเป็นเรื่องของ MotoGP นะครับก็ต้องไปดูต่อว่าว่า จะทำยังไงยังมีอีเวนท์ที่มันสามารถต่อยอดในระดับอินเตอร์ได้ต่อไปนะครับ จริงๆต้องขึ้นอยู่กับทางรัฐบาลครับก็ก็ มีการมีการเรียกหารือภาคเอกชนไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับก็มีการเรื่องของการสนับสนุนภาคเอกชนเพิ่มขึ้นในการช่วยสนับสนุนรัฐบาลเนื่องจากค่าสิทธิ์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับแต่เอกชนทุกรายเท่าที่คุยก็ผมคิดว่าทุกคนก็คงประสบปัญหาคล้ายๆกันในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับมันยังฝืดเคืองอยู่ในการจะไปเพิ่มค่าสิทธิ์เนี่ยก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับก็ต้องดูต่อไปว่าส่วนค่าสิทธิ์ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยรัฐบาลยินดีที่จะช่วยเหลือหรือเปล่านะครับหรือรัฐบาลจะขีดเส้นเลยว่าค่าสิทธิ์ที่เพิ่มขึ้นถ้าเอกชนไม่จ่ายแล้วไม่จัดนะครับก็ต้องไปดูท่าทีแล้วก็นโยบายของรัฐบาลต่อไปจริงๆทุกอีเวนต์นอกเหนือจาก MotoGP อะไรที่เราดึงมาได้แล้วแล้วมีการพัฒนามีการต่อยอดได้เรามีเวทีที่นักแข่งไทยเรามีรถที่มันสามารถพัฒนาต่อยอดไปได้ ถ้าเกิดสนามช้างทำไหวภาคเอกชนร่วมกันแล้วทำไหวเนี่ยสนามช้างอยากจัดหมดนะครับ ก็ประเด็นแรกนะครับอย่างอย่างที่เรียนว่าเราขอยืนยันนะครับว่าที่นี่เนี่ยเราไม่ได้รุกที่การรถไฟเราไม่เราไม่ได้รุกที่เขากระโดงเราไม่ได้รุกที่หลวงใดๆนะครับ คำกล่าวหาต่างๆเนี่ยมันมีคำตอบอยู่หมดแล้วท่านเปิดใจสักนิดนะครับลองศึกษาอ่านข้อมูลลองรับฟังดูว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับคำพิพากษาของศาลฎีกาที่มีแล้วเนี่ยมีผลต่อสามสิบห้าแปลงไม่ได้ผูกพันต่อสนามช้างสนามช้างไม่ได้อยู่ในสามสิบห้าแปลงนั้นนะครับแล้วก็มีคำสั่งของคณะกรรมการมาตราหกสิบเอ็ดซึ่งก็ตั้งอย่างถูกต้องโดยคำสั่งของศาลปกครองก็มีผลสรุปแล้วว่าไม่เพิกถอนนะครับสาเหตุที่ไม่เพิกถอนเพราะว่าเอกสารที่การรถไฟนำมาใช้ต่อสู้เนี่ยมันเพิ่งจัดทำในปีสองห้าสามเก้านะครับมันหลังเรื่องของพรดเรื่องของรถไฟต่างๆไอ้ detail พวกนั้นผมคงไม่แตะมากแต่อย่างที่เรียนมันมีให้ฟังอยู่แล้วนะครับส่วนย้อนกลับมาที่สนามช้างอย่างที่ผมเรียนว่าเมื่อเรามั่นใจในกระบวนการความถูกต้องเรายืนยันได้ว่าโฉนดที่เราได้มาเนี่ยถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยสนามช้างไม่มีเหตุผลนะครับที่จะต้องยกเลิกกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในสนามช้างก็ยืนยันต่อ partner ทุกท่านสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับแล้วก็ลูกค้าทุกท่านในความถูกต้องของสนามช้าง เรามุ่งมั่นที่จะ จัดการแข่งขันต่อไปนะครับมุ่งมั่นที่จะเป็นสนามแข่งที่ดีที่สุดในประเทศไทยและจัดอีเวนต์ระดับโลกระดับอินเตอร์ให้กับประเทศไทยให้ได้ต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ประกวดราคา